好，大家好。
嗨，我们在
ถูก
饭店
ฟันเจียหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเคค่ะวันนี้
没有没有ด้านหลังของเรานั้น
มีของชอบของผู้หญิงค่ะ
ถูกต้องนั่นคือเบเกอรี่อร่อยๆ แสนน่ารัก
Look at this.
เริ่มตั้งแต่เอ้ Say hi
Hi <laughs> ค่ะ วันนี้นะคะ อาหารที่เสิร์ฟบนเรือวันนี้
Royal Caribbean
Royal Caribbean <laughs> ขนมทุกอย่างน่าทานน่าทานมากเลยนะคะ มีทั้ง
ก็จะเป็น mud cake เนาะ
อันนี้อร่อยมากค่ะ อันนี้พิธีกรทานไปแล้วนะ
We call
คะ
pink lemonade tart
เดี๋ยวดิ
tart
Pink lemonade tart
tartlet.
อ๋อโอเคค่ะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้กำลังจะลองนะคะ Can I have this one? Okay, sure. Thank you.
What is this? Mud cake.
โอเค ค่ะ
Made from mud.
ไม่พอมา โอเคค่ะ เดี๋ยวชิ้นนี้นะคะ คุณมิ้งเราจะเป็นคนลองชิมนะคะ เชิญนั่งค่ะฉิงจั่วเอ้ยฉิงจั่วฉิงจั่วถูกแล้วโอเค
ฮะ ชิงจั่วชิงจิ้งชิงจั่ว 对呀对
โอเคค่ะ ทานเลยค่ะ
ลองทานกันดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรสักครู่จ้ะ
ค่ะ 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 เป็นยังไงบ้างคะรสชาติ
รสชาติละมุนนุ่มลิ้น
มัดไหมคะ
แต่ว่าฟันจะดำนิดหนึ่งเพราะว่า
ผู้สนับสนุนรองของเรา
ยาสีฟันดาลี่ไม่ใช่ยาสีฟันดอกบัวคู่
ค่ะ โอเคค่ะไม่ป้อนดิฉันบ้างขอชิมบ้างนะคะ
เอาลองชิมดูพี่ว่าผู้ลองชิมดูว่าเป็นยังไง
อ
ค่อนืข้างนุ่มและอุดมไปด้วยช็อกโกแลต
ม อืม
เต็มๆไม่ถึงกับขมมาก
ค่ะ
หวานน้อยๆนิดๆกำลังดี
ค่ะ ค่ะ คิดว่าการจ่ายเงินเข้ามานั่งเรือแคริบเบียนเนี่ย
กินต่อดีกว่า
ถ้าเกิดว่าเราจ่ายแต่เงินมาพอค่ะ เพราะใช้ของอาหารของกินเนี่ย เราสามารถแม้เราจะไม่มีอะไรเลย เราสามารถเอาชีวิตรอดได้จนกว่าเราจะถึงสิงคโปร์
แค่คุณเดินมาตัวเปล่าเท่านั้น
ใช่ ใช่ แล้วเรามาตัวเปล่าไหม
เปล่า <laughs>
เปล่า <laughs> โอเคค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนณ ตอนนี้ใกล้เวลา4 โมง
ใช่ค่ะ ดูซิว่าเราจะต้องกลับบ้านจากแหลมฉบังหรือสิงคโปร์
หรือ ถูกต้องจ้ะ
<laughs> นะคะ เดี๋ยวนอกจากขนมนะคะ เราจะมีพวกแซนด์วิชด้วยนะคะ โอเค Look at this นี่ค่ะ ทุกอย่างนะคะ ฟรีหมดเลยค่ะ นักท่องเที่ยวนะคะ สามารถถ้าเกิดว่าใครหิวมากหิวน้อยสามารถหยิบชิมได้เลยนะคะ โอเค ค่ะ เดี๋ยวยังไงไปที่อื่นต่อแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บาย